มีอาแปะขายโจ๊กตอนเช้าอยู่คนหนึ่งที่ตลาดสามย่าน ทุกวันก็จะมีลูกค้ามากมาย แล้ววันหนึ่งมีลูกค้าอาหมวยสวยเอ็กใส่สายเดี่ยวคอเว้าโชว์เนินอกเข้ามานั่งเก้าอี้ แต่แต่เอาโจ๊กหมูไม่ใส่ไข่ค่ะ อ๋อไล่ไล่ อาแปะมองไปที่อาหมวยผ่านไปห้านาทีแล้ว อาแปะก็ยังนั่งอยู่ที่เก้าอี้ ไม่ลุกขึ้นมาทำโจ๊ก อาหมวยจึงเดินมาหาอาแปะแล้วถามว่า อ้าวอาแปะทำไมไม่ทำโจ๊กให้ล่ะ รอเหลียวรอเหลียวอ้วคอยขิง รออะไรอะแปะขิงก็เต็มถ้วยอยู่เนี่ยค่ะ โอ้ยไม่ไหลไม่ไล่อ้วคอยขิงอยู่ โอ้ยยังมากจังเลยแปะอ่ะงั้นฉันไม่ใส่ขิงก็ได้ค่ะ <laughs> มันไม่ใช่อย่างนั้นอีหมวยอัวคอยแข็งอยู่ ยืนไม่ไล่ยืนไม่ไล่จริงๆ <laughs>